โอ้ยนั่งกินข้าวต้มบ้านๆเป็นแต่แซ่บใช่ปะได้มาได้ใส่หยอง
โห ข่อยไปซอยงานบุญเขาเจ้า เพิ่นห่อให้ตัวลูกพี่ แม่นเจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้ลูกพี่
ไม่พอดีส่วนตัวไปตลาดหาแนวมากินง่ายสิเด้เดี๋ยวนี้
โอ้สนุกติ
อ่า
หาหยังล่ะมากิน
ไม่ คือจะได้ไก่มาต้มแล้วก็อ่าลวกเห็ดแหน่
เออ
ตำแจ่วฮ้อนๆกินจวดๆคือสิคักว่าใส่ง่ายวะ
โอ้ โอ้ย ข่อยคือยากแท้เนาะบัดนี้ ท่าทรายเขาเด้เดี๋ยวนี้
ว่า
งาน
ไม่ คือจะกินแม่พาไปเนี่ยเป็นหยังจะเข้า
โอ้ ผู้หนึ่งกินข้าวต้มอิ่มพอแห้งเนาะ
เขาจะไปซื้อยาสีฟันแอนตาแซนพร้อมกับสบู่เยื่อไผ่ซีหลิงเสียได้ดูนี่
เออ นำผู้ใหญ่บุญมาพันดวงหั่นบ่
เออ
เจ้าสิเข้าไปเฮ็ดหยังก็คือบ่โทรสั่งเอา ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง
เข้าใจอยู่
เพิ่นส่งฮอดบ้านพุ่นตัว
เออเขาเข้าใจอยู่ว่ามันส่งฮอดบ้านนั่นแต่ว่าบัดที่นี่ซุ่มไก่ซุ่มเห็ดนี่เอาซุ่มเขาสิไปซื้ออยู่ตลาดนี่ก็เจ้าส่งฮอดบ้านคือกันบ่ข้าวต้มกินว่าเป็นติดตีนเด้
ว้าย ติดตีน
เออ
ปาดเจ้าคือทรงนักเลงแท้พี่
สิไปคือบ่ไป
เอ้า โอ้บ่ไปนำสำนีก็สิตีสิฆ่าฮอดกันบัดนี้
เอา ไผสิตีตีขามึงอยู่หั่นเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็เจ้าเว้าบางอย่างนี่เด้เจ้าเว้าว่าหยังซั่น
เอากูหมายถึงเปลือกข้าวต้มนี่แหมนี่แหมมึงกินบ่ดีมันติดตีนแต่เดี๋ยวนี้
โอ้ว้าย ติดตีน
เออ
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะข่อยละตกอกตกใจเบิดนึกว่าอิหยังคือสิส่งนักเลงแท้ซั่นดอก
เออมึงลองเบิ่งแล้ว กินแล้วมึงกินตัวที่ตัวแดงบางแนวนี่
เออ
ถือตีนรู้แล้ว
ว้าย ถือตีน
เออ
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ พอรอแค่แลซ้ำนี่ก็เอางึดหลาย
สรุปแล้วสิไปคือบ่ไปนี่
ไปก็สิไปอยู่หั่นล่ะลูกพี่หาทรายเขาก่อน ว่าแต่เฮาสิเอารถหยังไปล่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ตัวแม่หยอง
โอ้มอไซค์ข่อย
อ่า
ไผสิขับบัดนี้
เฮาขับก็ได้หรือตัวขับโอ้เดี๋ยวเฮาขับเอา
เจ้าสิขับว่าเถอะ
เออ
ขับดีๆได้มอไซค์ขับบ่ดีติดตีนแล้ว
เอ้ย อ้าวอ้าวอ้าว บักนี่แม่
ก็เหยียบเปลือกข้าวต้ม
โอ้โอ้สะดอกติ
เออ
โอ้กูละว่ามันมันอีหยัง
โอ้ยไปมัน
ไปไปไปใส่เขาเฝ้า
เออเออเออ
นั่งท่าอยู่นี่